อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับตอนนี้นะลีกล่าเจ้า smilodon ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับเหลือเวลาชั่วโมง ยี่สิบ กว่านาทีนะตอนนี้อันดับในลีกพี่ก็ตกมาโล่ทองด้วยนะครับด้วยคะแนน หนึ่งพันห้าสิบห้า คะแนนเนาะเมื่อวานพี่ติดธุระไม่ได้เข้ามาตีเลยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปลุยต่อให้ขึ้นโล่เพชรแล้วก็จะจบลีกด้วยอันดับโล่เพชรให้ได้เนาะ เดี๋ยวก็จะตีสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวตีสักสามรอบเอาจริงเอาจังไปเลยแล้วกันนะครับก็ใช้ดิโป ไปแบบรวดเร็วเลยนะ โมโนสไปโนนะครับมา ประมาทไปหน่อยนะครับตกมาโล่ทองแล้วอะ แต่คิดว่าชนะอันดับเดียวไอ้ครั้งเดียวก็น่าจะขึ้นอันดับโล่เพชรได้นะ โอเคตัวแรกไม่น่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยวเราก็ ชาร์จเลยได้นะเนี่ย ของเขาสองแต้ม คู่ต่อสู้ดีนะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะสำหรับชุดนี้ ตีมาหนึ่งนะครับเหลือหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราก็ ป้องกัน ชาร์จไป เราป้องกันหนึ่งนะ ยังคงมีสองแต้มอยู่แล้ว แล้วไงเร็วๆเร็วๆเวลาใกล้หมด โอเคไม่ทำอะไรเลยอะเราก็ขอชาร์จสี่เลย เขามีหนึ่งอ่าป้องกันหนึ่ง เอาไปชาร์จหนึ่งกลายเป็นสี่ เร็วๆหน่อยเวลาใกล้หมด ตีมาแค่หนึ่งนะเหลือสาม เอ่อ ตีเลยแล้วกัน ไปห้าแต้ม โอเคถ้าเข้าสี่แต้มนี้ไปนอน นอนซะเรียบร้อยตัวที่สองนะครับนกชนะทางเราเขาก็น่าจะจิกเรา แค่สี่แต้มป่ะ แล้วเขาก็จะเหลือสอง มาเร็ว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  เดี๋ยวเวลาหมด ตีมาสี่นะครับเหลือสอง โมโนลงสนามมาโมโนก็ตีแค่สามพอคิดไว้ล่วงหน้าเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ปึ๊บสามแต้มแล้วก็ชาร์จหมดไป เข้าสองก็ไปนอนสิครับ ตัวสุดท้าย มีห้า ยังไงเร็ว มาห้าแต้ม ตีมาสิ โอ้โหคิดนานไปไหม ตีมาห้า แค่ตีห้าอย่างนี้ต้องคิดนานขนาดนั้นเลยเหรอสไปโนทาซูคัสลงสนามมา ก็ จัดเลยครับแปดแต้ม ไม่เสียเวลาไม่ต้องคิดเยอะไป คำรามแล้วก็ไป กัดซะเรียบร้อย โอเคครับชนะไปในรอบแรกนะไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นโล่เพชรเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะได้ขึ้นนะ หนึ่งพันแปดสิบหก คะแนนอันดับขึ้นโล่เพชรแล้ว อันดับเก้าสิบเจ็ดนะครับ นี่กลับมาขึ้นโล่เพชรอีกครั้งหนึ่ง สุ่มรับของรางวัล ได้ ได้อาหารเนาะโอเคไปต่อรอบสอง ชุดเดิม ดิปโป ดิปโปเอาแค่เลเวลสิบพอแล้วก็ โมโนสไปโน มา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  อย่าโหลดนาน ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะรอบนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็ ชาร์จก่อนไปเลย ของเขาสองแต้ม ตีมา ตีไหม ไม่ตีนะครับ เราก็ชาร์จต่อเนื่องไป ตอนนี้มีสี่ น่าจะตีแล้วมั้ง ตีไหมเนี่ย ไม่ตีเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวเราก็โจมตีเลยแล้วกัน ไม่ให้เสียเวลาชาร์จไปสี่แต้มเข้าสองนี้เรียบร้อยไป นอนซะ โอเค ตัวที่สองเจ้าอีดาโปนะครับ มีห้า จะตีไหมเนี่ย ห้าแล้ว ไม่ตีเพราะงั้นเราก็เปลี่ยนตัวโมโนมา แล้วก็ชาร์จหมดโจมตีหนึ่งไป โอเค ตาเขามีเจ็ดแต้ม ตีเราเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดแต้มนี้ ตีมาหกนะครับเหลือหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราก็ตีเผื่อไปหนึ่งแต้มเนาะดิปโป ไม่ต้องคิดเยอะไม่เสียเวลาคิดมาก ปึ๊บ ชาร์จไป เข้าสามนี้เรียบร้อยไปนอนซะ ตัวสุดท้ายเจ้าอินโดมินัสเล็กเจนหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ตีนี่โดนดิปโปจัดการเลยนะ สี่ ไม่ตีโอเคเดี๋ยวดิปโปจัดการเลยแปดแต้มไป เข้าเจ็ด ไป กัดหมุน เนื้อหลุดไปสิอินโดมินัสเล็ก โอเคชนะไปรอบที่สองนะครับได้สะสมแต้มเพิ่มอีกนิดนึง นี่อันดับร้อยก่อน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด คะแนนนะครับ โอเค อันดับไม่เลื่อนเลยอะ ของรางวัลได้ โอ้โหได้อาหาร อ่ะไปต่อกันอีกสักรอบหนึ่ง ชุดเดิม ดิฟโอเลเวลสิบ โมโนสไปโน มา โอ้โหถือว่าพี่ประมาทไปนะครับสำหรับลีกล่าเจ้า smilodon เนาะ ไม่ได้ตีเลยเมื่อวานนะทั้งวันนะโอเคมาสกอร์เปียสเล็กอย่างนี้เราก็ชาร์จได้เลย ของเขาสองแต้ม แล้วเปลี่ยนตัวไหม เอ้าตีเรามาแค่หนึ่งเหรอ เอ้าอย่างนี้เราก็จัดการได้เลยดิ ผลต่างสองแต้มนอนใส่เลยสามแต้มไปสกอร์เปียสเล็กไปนอนก่อนตัวแรกไปเลยนอนไป สลบไป ตัวที่สองนะครับเจ้าอามอมาต้าโอ้โหคนนี้เขาถือว่าเขาใช้ตัวม่วงสองตัวเลยนะ ม่วงวิบวับ เขาโจมตีมาสองนะครับเราก็นอนไป โมโน ลงสนามมา ใส่สามแต้มไปนอน สา ตัวสุดท้ายเจ้านกเจ้าด้อนของเขานะ ไม่น่าจะตีเรานอน เดี๋ยวเสร็จโมโนเราแน่นอน สามแต้ม ตีไหม ตีมาแค่หนึ่งนะ เหลือสองแต่สองไม่น่าพอในการป้องกันหรอกนะจ๊ะ เราก็จัดเลยสี่แต้มไป เข้าสามไปนอน ไม่ถึงมือสไปโนทาซูคัสนะครับโมโนก็เก็บได้เนาะ โอเคได้สะสมแต้มเพิ่มขึ้นมา กลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนพอดีเลย อันดับเก้าสิบสี่นะ ได้ของรางวัล สุ่มได้ ดี เอ็น เอ ม่วงหนึ่งร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปรับของรางวัลก่อนภารกิจรายวันตี พี วี พี เนาะ โอเค อันดับเก้าสิบสี่นะครับก็ใกล้จะจบเต็มที่แล้วนะเหลือเวลาประมาณชั่วโมงนิดๆเองอะ ห่าง ก็พอได้อยู่นิดหน่อยเดี๋ยวเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับอาจจะตีเพิ่มอีกแต่ไม่ได้อัดคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆจบลีกแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีครับ อ่ะเราก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่ถึงสองนาทีแล้วนะครับ พี่ก็ยังอยู่อันดับ เก้าสิบสี่ นะครับ ด้วยคะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนเหมือนเดิม คิดว่าไม่น่าตกแน่นอน แล้วก็ณตอนนี้ยังไม่มีใครแซงพี่เลยนะ โอเค อันดับร้อย ห่างจากพี่ ห้าสิบ กว่าแต้มเองอะนะครับ ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ แต่คิดว่าเหลือสองนาทีนี้ไม่น่าจะพร้อมใจกันตี จนทำให้พี่ตกแรงไปโล่ทองได้เนาะ อันดับหนึ่ง สองพัน กว่าเองอะไม่ถึง สามพัน นะ โอเค อยู่รอดปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับลีกนี้ เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันดีกว่านะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ไปเลย อย่างแรกก็เงินเขียวหรือ ดี เอ็น เอ ม่วงนะครับ อย่างที่สองเงินเขียวหรือ ดี เอ็น เอ ม่วง และอย่างที่สามให้สุ่มสี่อย่างนะ ก็อยากจะได้เงินเขียวล้วนๆเลยเพราะว่าตอนนี้เงินเขียวพี่น้อยมาก สุดท้ายนะครับเป็นการ์ดเจ้า smilodon นะครับ เป็นตัว Legendary ระดับสอง เป็นตัวหิมะนะครับ ซึ่งตัวนี้พี่ก็เคยได้มาแล้ว แต่ยังไม่ปลดล็อกนะ แล้วก็เอาไปแลกเจ้าโคเรโนซอรัสใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาใหม่แถมปลดล็อกด้วย โอเค ก็ใกล้จะหมดเวลาเต็มทีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้ด้วย แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องๆคนที่ไม่ได้และเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ โอเค เพราะว่าลีกเจ้าตัวเนี้ยก็มีน้องบอกพี่นะว่า สามถึงสี่ ปีมันเพิ่งจะวนกลับมาครั้งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ใครไม่ได้นี่ก็น่าเสียดายอ่ะจริงๆนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะวนกลับมาอีกทีเมื่อไหร่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลือ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาแล้วครับ โอเค จะได้อะไรกันบ้างของไซส์ซอง ดี เอ็น เอ ม่วงนะ เฮ้ย ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงสามอันเลย ช่ำๆไปเลย แล้วก็การ์ดเจ้า smilodon นะครับ ได้มาแล้ว แล้วก็แต้ม เจ ดับเบิลยู อีก พันสามร้อย เออ เดี๋ยวไปเปิดแต้ม เจ ดับเบิลยู ดีกว่า ปลดล็อกแล้วนะครับ เจ้า smilodon นี่ เยี่ยมเลย ต่อไปก็ใช้ ดี เอ็น เอ ม่วงซื้อเขาได้แล้วนะครับ สำหรับเจ้า smilodon นะ ดูแล้วเป็นตัวสาย damage นะ ตัวหิมะสาย damage เลือดไม่ค่อยเยอะ แต่พลังโจมตีสูงใช้ได้อยู่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็ค เจ ดับเบิลยู กันดีกว่าไหม เงินเขียวพี่น้อยเหลือเกิน อยู่หลักร้อยเองอะ่ะ เดี๋ยวเปิดแพ็ค เจ ดับเบิลยู สะสมเงินเขียวน่าจะเปิดได้สักห้าซองนะ ไม่ถึงหก โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย แพ็ค เจ ดับเบิลยู ตอนนี้มีแบบ สองหมื่น ก็ได้เจ้าทานี่ชัวร์ๆเลยนะ แต่พี่ไม่เปิดแพ็คนี้หรอก นี่จะได้เจ้าทานี่มา โอเค พี่เอาไปเปิดแพ็คนี้ แพ็ค หนึ่งหมื่น นะครับ สุ่มเอา ก็กะจะได้เงินเขียวแบบช่ำๆเลย เดี๋ยวเราตั้งหน้าแรกสักเอา ตัว อันนี้ละกันนะครับ เจ้าคอนคาเวเนเตอร์นะ มา จะได้ โอ้โห ได้อาหารเต็มๆเลย โอ้โห สามอันเลย โอ้ แล้วก็ได้เจ้าออสทาแคนทัสนะครับ เป็นตัวน้ำลึกนะ ตัวใต้น้ำ โอเค เฮ้ย ไม่ได้เงินเขียวเลยอะแต้ม เจ ดับเบิลยู คืนมา หกร้อยห้าสิบ ครับ อ่า รอบสอง มา ก็ตั้งหน้าเดิมนี่แหละ เจ้าคอนคาเวเนเตอร์ ได้เจ้าตัวนี้มาก็จะดีมากเลยนะ ได้ยากมาก โอเคมา จะได้ตัว เงินเขียว เฮ้ย ดูคล้ายๆเจ้าอีโอลัมเบียหรือเปล่าเนี่ย ใช่เลย เจ้าอีโอลัมเบียนะครับ ตอนนี้พี่มีเจ็ดตัวได้มาอีกหนึ่งใบก็จะกลายเป็นแปดตัวแล้ว เดี๋ยวได้ทำ level max แล้ว เจ้าอีโอลัมเบีย แต้ม เจ ดับเบิลยู หกร้อยห้าสิบ ครับ ไปเปิดกันอีก มา ตั้งหน้าเดิมก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเค หน้านี้แหละ อ่า จะได้ตัว โอ้โห เหรียญเต็มๆเลย เฮ้ย คล้ายๆหอยปลาหมึก อื้อหือ เจ้าใจแอนดอตคอนนะครับ แน่ โอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู หกร้อยห้าสิบ ครับ ไปเปิดเหลืออีกสองรอบนะ ไม่น่าจะได้ถึงสามรอบ อ่ะ ตั้งหน้าเดิมนี่แหละ ยังมั่นใจเจ้าคอนคาเวเนเตอร์อยู่ เอามา จะได้ตัว เออ เงินเขียว ยังไม่เห็นนะ โอ้โห ได้เจ้าออสทาแคนทัสมาอีกหนึ่งใบนะครับ เปิดรอบนี้ได้มาสองใบเลย โอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู หกร้อยห้าสิบ ก็ถือว่ายังไม่ level max ก็ถือว่ายังดีนะอยู่เนาะ อ่ะ รอบสุดท้าย ถือว่าเกลือนะเนี่ย เปิดสี่รอบได้ตัวใต้น้ำ ล้วนๆเลย จ้องหน้านี้แหละ ได้ เอ้ย เหมือนเจ้าอีโอแลมเบียป่ะ โอ้ ได้มาอีกหนึ่งใบนะครับ เจ้าอีโอแลมเบียนะครับ ตัวนี้กลายเป็นตัวที่เก้าแล้วเนาะ แต้ม เจ ดับเบิลยู กลับคืนมา หกร้อยห้าสิบ ครับ ไม่ถึง หนึ่งหมื่น เปิดไม่ได้แล้ว โอเค รับภารกิจรายวัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราเปิดได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็น ตัวใต้น้ำเต็มๆเลยสามตัว อ่ะได้เจ้าใจแอนออโตคอนนะครับแล้วก็อีโอลัมเบียมาสองตัวแล้วก็ออตตาแคนทัสสองตัวนะครับทั้งหมดเปิดทั้งหมดห้ารอบเนาะ ที่พอใจก็คือเจ้าอีโอลัมเบียแหละแต่ดันมาสองตัวไม่เป็นไร โอเค เจ้าอีโอลัมเบียตอนนี้ของพี่อยู่ไหนนะ น่าจะตัวนี้แหละ ตอนนี้ก็มีอยู่เจ็ดตัวได้มาอีกสองใบนะครับเดี๋ยวทำ level max ได้แล้วเจ้าอีโอลัมเบียนะครับ โอเค ก็คิวถัดไปนะครับสำหรับตัว Legendary ระดับสาม ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับลีกล่าเจ้า smilodon ก็ปิดฉากลงเรียบร้อยแล้วพี่ก็ รักษาระดับอยู่ใน โล่เพชรได้เนาะ ตกไปโล่ทองแวบหนึ่งโอเคแต่ก็กลับมาสู่โล่เพชรได้แล้วก็จบลีกด้วยโล่เพชรนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ